ยานอวกาศลึกลับ อายุกว่า 300 ปี ถูกค้นพบที่ใต้ห้วงมหาสมุทรทว่ามันกลับซ่อนพลังลึกลับบางอย่างเอาไว้ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Must Z จะมาสรุปเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องสเฟียร์มหาภัยสะกดโลกในปี 1998 ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ นอร์แมนนักจิตศาสตร์กำลังนั่งเครื่องบินไปยังกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เพราะเขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุเครื่องบินตก เมื่อขึ้นไปบนเรือ เขาก็ถูกพาไปยังห้องพัก ร้อยเอกบาน แห่งนาวิกโยธินสหรัฐ ได้เข้ามาหาเขาที่ห้อง แล้วพาเขาไปยังห้องควบคุม พร้อมทั้งเฉลยว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์เครื่องบินตก แต่เป็นการค้นพบยานอวกาศต่างหาก ซึ่งที่นอร์แมนถูกเชิญมานั้น ก็เพราะเขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจระบุตัวตนได้ Unidentified Life Form หรือ ULF บานเล่าว่าเมื่อ 3 อาทิตย์ก่อน มีเรือที่วางสายไฟเบอร์ออปติกปะทะกับสิ่งกีดขวาง 1,000 ฟุตที่ใต้ทะเลทำให้สายเคเบิลนั้นขาดกระจุย ทัพเรือให้ความสนใจ จึงได้ส่งเรือออกไปสำรวจ มีภาพถ่ายจากโซน่าเห็นเป็นครีบแอโรไดนามิก ยาวกว่าสนามฟุตบอล และกว้างกว่าปีกเครื่องบิน และแสดงให้เห็นภาพของลำตัวยาน ซึ่งยานลำนี้ถูกฝังอยู่ใต้ปะการัง โดยยานลำนี้ตกเมื่อ 288 ปีก่อน ซึ่งเขาคิดว่าอาจจะเป็นยานของเอเลี่ยน จึงได้รวบรวมคนมาเพื่อติดต่อสื่อสารกับมัน ประกอบไปด้วย เบส นักชีววิทยา แฮร์รี่ นักคณิตศาสตร์ เท็ด นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ และนอร์แมนนักจิตศาสตร์ นอกจากยานที่ตกอยู่จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้ว โซน่ายังตรวจพบเสียงฮัมอีกด้วย นั่นแสดงว่าเครื่องยังทำงานอยู่ พวกเขาต้องลงไปตรวจสอบยานอวกาศ บานจึงได้พาพวกเขาไปตรวจร่างกายก่อนที่จะทำการดำน้ำ พวกเขาได้มาเรียนทฤษฎีก่อนดำน้ำจริง ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าพวกเขาต้องดำน้ำลึก 1,000 ฟุต โดยเรือดำน้ำจะพาไปที่ Habitat ฐานที่กองทัพสร้างขึ้นเพื่อสำรวจยานอวกาศ พอถึง 1,000 ฟุต ร่างกายจะปรับความดันให้อยู่ได้ พวกเขาจะต้องใส่ชุดดำน้ำ และหมวกจะติดตั้งเครื่องรีไซเคิลอากาศให้หายใจได้ จากนั้นก็พาพวกเขาไปฝึกการดำน้ำ และวิธีการรับมือเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เมื่อดำน้ำ 1,000 ฟุตแล้วจะกลับขึ้นมาสู่ผิวน้ำ จะต้องเก็บตัวอยู่ในห้องปรับความดันอากาศอีกหลายวัน อย่างไรก็ตาม ยังมีเรือดำน้ำจิ๋วเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเพื่อหลบหนี แต่ก็ยังต้องมีเรือที่ปรับความดันร่างกายบนผิวน้ำอยู่ดี หากไม่มีร่างกายก็จะระเบิด ต่อมาพวกเขาก็นั่งเรือดำน้ำลงไปยัง Habitat เมื่อลงไปลึก พวกเขาก็มองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นครีบของยานอวกาศ และเมื่อมาถึงบานก็ให้พวกเขาเข้าไปยังห้องปรับความดัน ต่อมาพวกเขาก็ใส่ชุดดำน้ำแล้วพากันออกไปยังยานอวกาศใต้น้ำ พวกเขาต้องเดินผ่านปะการังไปยัง airlock ของยานอวกาศ ซึ่งมันจะนำพวกเขาออกจากที่เปียกไปสู่สิ่งแวดล้อมที่แห้ง เมื่อพวกเขาเข้าไปยัง airlock แล้ว ก็ปิดประตูและระบายน้ำออก แต่ประตูด้านในก็ยังไม่ยอมเปิด เท็ดจึงได้เอาค้อนทุบ ซึ่งแฮร์รี่ก็สังเกตว่าทำไมยานอวกาศที่ทำจากไทเทเนียมอัลลอยอันแข็งแรงที่ไม่เสียหายจากการตก แต่กลับกระเทาะเพียงเพราะการทุบด้วยค้อน แต่แล้วจู่ๆประตูก็เปิดออกเอง พวกเขาจึงเดินเข้าไปในยาน และสังเกตเห็นแผ่นป้องกันกัมมันตภาพรังสีเต็มไปหมด ตามทางเดินนั้นก็มีแต่ตะแกรงและท่อน้ำ จากนั้นเบสก็สังเกตเห็นว่ามีรอยเท้า พวกเขาจึงได้แบ่งออกเป็น2ทีมเพื่อสำรวจยานให้ครบ พอเหลือออกซิเจนอยู่อีกเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แฮร์รี่นั้นไปกับเบส พวกเขาเดินไปด้วยกันแล้วอยู่ดีๆ พื้นก็ยกตัวขึ้นเอง พวกเขาเดินออกมาแล้วก็พบห้องนักบิน เบสนั้นกรีดร้องด้วยความตกใจ เมื่อเธอพบศพมนุษย์บนยาน ที่ถูกตีที่ศีรษะจนกะโหลกร้าว ในมือของศพนั้นถือบางสิ่งอยู่ นอร์แมนจึงหยิบออกมาดูแล้วก็พบว่าเป็นของกินของคนอเมริกัน ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะยานนี้ตกมาเกือบ 300 ปีแล้ว ตอนนั้นอเมริกายังไม่เกิดเลย พวกเขาจึงพยายามหาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของยาน เพื่อหาข้อมูลประวัติการบิน และเบสก็พบว่ารายงานในคอมนั้นเขียนเป็นภาษาอังกฤษ นอร์แมนจึงให้กดไปที่คำว่า รายการไม่ทราบที่มา ซึ่งเมื่อกดแล้ว ภาพโฮโลแกรมก็ปรากฏขึ้นมา แสดงให้เห็นภาพยานอวกาศ เคลื่อนที่เข้าไปในหลุมดำ นอร์แมนจึงได้ติดต่อมาหาบานเพื่อรายงานสิ่งที่เขาค้นพบ แต่บานกลับบอกว่าเขาเจอสิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้น จากนั้นพวกเขาก็มารวมตัวกันที่โกดังยาน สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้านั้นก็คือสเฟียร์ลูกกลมสีทองขนาดใหญ่ มันไม่มีประตูทางเข้า บานคาดว่าผิวที่สะท้อนแสงนั้นน่าจะเป็นประหลอด แต่ก็ติดที่ว่าทำไมประหลอดถึงเป็นของเหลวที่อุณหภูมิขนาดนี้ เพราะใต้น้ำนั้นมันหนาวมาก แต่สิ่งที่นอร์แมนสงสัยมากกว่าก็คือ มันสะท้อนภาพของทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้นภาพของทีมของพวกนอร์แมน เมื่อกลับมาที่ Habitat เท็ดก็สรุปว่ามันเป็นยานอวกาศอเมริกัน วัสดุและเทคโนโลยีนั้นล้ำหน้ากว่าที่พวกเขารู้จักเป็นอย่างมาก แต่มันมาถึงที่นี่เมื่อ 300 ปีก่อน โดยอาจจะเข้ามาทางหลุมดำ ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลแจ้งมาว่ากำลังจะมีพายุไซโคลนที่ด้านบนของผิวน้ำ พวกเขาจึงจำเป็นต้องกลับขึ้นไปก่อน แฮร์รี่ได้มาบอกนอร์แมนว่าเขาคิดว่าสเฟียร์นั้นมีชีวิต มันได้เลือกสิ่งที่มันจะสะท้อนได้ แล้วก็ยังทำนายอีกว่า พวกเราทั้งหมดนั้นจะต้องตาย เพราะจากการที่ยานบันทึกเหตุการณ์เดินทางผ่านหลุมดำว่าเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้นั้น แปลว่าลูกเรือไม่มีใครสามารถรายงานกลับไปยังกองทัพได้เลยสักคน และเขาเองก็อยากจะลองเข้าไปในสเฟียร์ดูสักครั้ง ต่อมาสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น นอร์แมนรีบวิ่งไปหาบานที่ห้องวิดีโอ ในกล้องวิดีโอนั้นเห็นว่าแฮร์รี่กำลังยืนอยู่หน้าสเฟียร์ เพราะว่าเขาอยากเข้าไปในนั้น แฮร์รี่เห็นเงาสะท้อนของตนเองบนพื้นผิวของสเฟียร์ จากนั้นตัวเขาก็หายไป แต่ก็ไม่มีใครเห็นว่าเขาก้าวเข้าไปในสเฟียร์ตอนไหนเลย ซึ่งเวลานั้นเรือดำน้ำก็ได้มาเตรียมรับพวกเขากลับขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่บานก็ยืนยันว่าพวกเขาจะไม่กลับไปโดยไม่มีแฮร์รี่ แล้วบานก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาเบธและเท็ด ส่วนนอร์แมนเขาวิ่งไปใส่ชุดดำน้ำแล้วดำน้ำออกไปนอก habitat นอร์แมนไปตามหาแฮร์รี่ที่สเฟียร์ แล้วก็พบว่าเขานอนสลบอยู่ ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น ถึงแม้ว่าสัญญาณชีพของเขาจะปกติก็ตาม นอร์แมนจึงมองไปที่สเฟียร์ แต่ครั้งนี้เขากลับมองเห็นเงาสะท้อนของตนเองอยู่ในสเฟียร์อยู่เช่นกัน ในขณะนั้นเรือดำน้ำที่มารับพวกเขาก็โดนเรียกตัวกลับไป บานจึงได้สั่งให้เปิดใช้ไฟฟ้าภายในและพวกเขาจะต้องกบดานหนีพายุอยู่ใน Habitat ไปก่อนสักระยะหนึ่ง เมื่อกลับมาถึง Habitat เบธได้ทำการตรวจร่างกายแฮร์รี่และก็พบว่ามันปกติดี แต่แฮร์รี่ก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมา จากนั้นบานก็ประกาศว่าตอนนี้ติดต่อกับผิวน้ำไม่ได้จำเป็นต้องใช้พลังงานภายในไปก่อน และอาหารกับน้ำจะมีอยู่ได้จนกว่าพายุจะสงบ จากนั้นจึงจะเริ่มเปิดการติดต่อกับผิวน้ำได้ใหม่ ในตอนนั้นเองเฟลตเชอร์เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งได้เอาเทปไปยังเรือดำน้ำจิ๋วเพื่อทำการตั้งเวลาใหม่ บานอธิบายว่ามันเป็นระเบียบการทุกอย่างใน Habitat ต้องอัดเทปไปทุก 12 ชั่วโมง โดยมีจุดมุ่งหมายว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราไม่เกิดการรีเซ็ตเวลาใหม่ เรือก็จะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยอัตโนมัติ ดังนั้นถ้าทีมทุกคนตายหมด ทางกองทัพก็จะได้ตรวจสอบได้จากเทปว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ทำการรีเซ็ตเวลาที่เรือดำน้ำจิ๋ว เจ้าหน้าที่เฟลตเชอร์ก็ต้องตกตะลึงเมื่อมีแมงกระพรุนมากมายมหาศาลปรากฏขึ้นมา แมงกระพรุนเข้ามาเกาะชุดประดาน้ำของเธอ เท็ดและปานเห็นเหตุการณ์จึงออกคำสั่งให้เธอว่ายน้ำหนีออกมา แต่เฟลตเชอร์กลับพบว่าแมงกระพรุนพ่นพิษทะลุเสื้อของเธอ และยังเข้าไปในเสื้อของเธออีกด้วย หน้ากากของเธอเริ่มรั่ว แล้วเธอก็เสียชีวิตจากการจมน้ำ พวกเขาได้นำร่างของเฟลตเชอร์ขึ้นมาตรวจ เบธได้เอาซากของแมงกระพรุนออกมาจากร่างของศพ นอร์แมนได้เล่าให้เบธฟังว่าเขากลัวแมงกะพรุนมาก เพราะเคยถูกพวกมันจู่โจมในสมัยยังเป็นเด็ก แต่เมื่อเบธดูแมงกะพรุนเหล่านั้น เธอกลับพบว่ามันไม่เหมือนกับแมงกะพรุนชนิดไหนที่เธอเคยรู้จักเลย ต่อมาบานก็เรียกนอร์แมนเข้ามาถามว่าเบธนะมีสภาวะจิตใจที่คงที่หรือไม่ เพราะเขาตรวจพบรายงานว่าเบธเคยได้รับการบำบัดด้วยไฟฟ้า ซึ่งบานก็ไม่พอใจมาก เพราะเขากลัวว่าเบธจะทำให้ทุกคนในปฏิบัติการต้องตาย ถ้าเธอสูญเสียการควบคุมตนเอง แต่นอร์แมนก็ยืนยันว่าเธอหายดีแล้ว จากนั้นเท็ดก็มาแจ้งพวกเขาว่าแฮร์รี่ฟื้นแล้ว ในห้องครัวแฮร์รี่นั่งทานอาหารอย่างปกติ บานได้ถามแฮร์รี่เกี่ยวกับเรื่องของสเฟียร์ แฮร์รี่ก็ยืนยันว่าเขาเข้าไปในนั้นได้จริงๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีประตูเลยก็ตาม ต่อมานอร์แมนก็เอาอาหารมาให้แฮร์รี่กิน ซึ่งเขาก็นึกว่ามันเป็นหัวหอมทอด แต่พอนอร์แมนบอกว่าเป็นปลาหมึก แฮร์รี่ก็แทบสำลัก เพราะว่าเขาเกลียดปลาหมึกเอามากๆ นอร์แมนถามแฮร์รี่ว่า รู้ไหมว่าก่อนที่แฮร์รี่จะเข้าไปในสเฟียร์น่ะ เขาได้พูดกับพวกเราว่าทุกคนที่นี่ต้องตาย ซึ่งแฮร์รี่ก็บอกว่าเขาจำได้ และตอนนี้ก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ เท็ดได้มาคุยกับนอร์แมนว่าเขาคิดว่าแฮร์รี่ปกปิดเรื่องบางอย่างที่เจอในสเฟียร์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาตามตัวเท็ดไป หาบานที่ห้องควบคุมเนื่องจากเขาพบว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติเกิดกับระบบคอมพิวเตอร์ เท็ดได้มาดูแล้วก็พบว่าคอมแสดงผลแต่ตัวเลขเป็นจำนวนมาก เขาคิดว่าเกิดจากหน่วยความจำที่ล้น แต่แฮร์รี่กลับคิดว่าไม่ใช่ เพราะมันเหมือนรหัสที่มีรูปแบบ จึงได้ลองให้เท็ดถอดรหัสดู โดยนำรูปแบบของตัวเลขไปเปรียบเทียบกับตัวอักษรบนแป้นพิมพ์ ซึ่งก็ได้อักษรออกมาว่า สวัสดี คุณเป็นยังไง ฉันสบายดี ฉันชื่อเจอรี่ แฮร์รี่คิดว่านี่น่าจะเป็นข้อความที่ส่งมาจากเอเลี่ยน แล้วเจอรี่ก็ตอบกลับมาว่า เขามีความสุขที่ติดต่อกับคุณได้ จากนั้นมันก็หายไป ซึ่งนอร์แมนก็เริ่มกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจอรี่โกรธ ต่อมานอร์แมนก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เขาติดต่อเจ้าหน้าที่หญิงเอ็ดมุนเพื่อสอบถามว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ แต่เธอก็ไม่ตอบกลับมา เขาจึงรายงานเรื่องเสียงประหลาดต่อบาน ซึ่งบานก็บอกว่าเอ็ดมุนอาจจะดำน้ำออกไปด้านนอก Habitat แต่ไม่ได้รับข้อมูลจากจอโซนาเบสและนอร์แมนจึงดำน้ำออกไปดู แต่กลับพบว่าเจ้าหน้าที่เอ็ดมุนนั้นเสียชีวิตแล้ว และสภาพร่างของเธอก็เหมือนโดนอะไรบางอย่างรัดจนตาย จากนั้นก็มีไข่จำนวนมากตกลงมา บานได้มองเห็นบางสิ่งบางอย่างบนจอโซนา มันกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้นอร์แมนและเบสเรื่อยๆ บานจึงสั่งให้พวกเขารีบหนี แต่แล้วจู่ๆสิ่งนั้นก็หายไปจากจอโซนาซะเฉยๆ เมื่อกลับเข้ามานอร์แมนก็บอกบานว่าเขาจะคุยกับเจอรี่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านนอก แต่บานกลับบอกว่าต้องวาง game plan กันก่อน เจอรี่ที่ได้ยินพวกเขาคุยกันจึงพิมพ์ถามว่าอะไรคือ game plan นอร์แมนจึงถามว่าเจอรี่ได้ยินที่พวกเขาคุยกันทุกอย่างเลยเหรอ เจอรี่จึงตอบว่าใช่ บานจึงบอกว่าขอพวกเขาคุยกันตามลำพังได้ไหม สักพักเจอรี่ก็หายไป แล้วจอวิดีโอก็แสดงให้เห็นว่ามีไข่จำนวนมากตกลงมาอีกแล้ว เบสจึงถามว่าเรามีอะไรที่ใช้ป้องกันตัวได้ไหม บานบอกว่าฐานสามารถปล่อยกระแสไฟที่บริเวณพื้นผิวของ Habitat ได้ แต่ทุกครั้งที่ใช้อาจจะเกิดไฟไหม้ขึ้นได้ จากนั้นโซนาก็จับภาพบางอย่างได้ มันมีลักษณะคล้ายกับปลาหมึกยักษ์ และตรงเข้ากระแทก Habitat อย่างแรง บานจึงตรวจสอบและพบว่าความดันกำลังตก จึงได้สั่งให้เท็ดไปที่ห้องควบคุม เพื่อตั้งค่าให้กลับมาเป็นปกติ เท็ดมาถึงห้องควบคุมและพบว่าน้ำกำลังรั่ว เท็ดต้องเปิดวาล์วสีแดง เพื่อให้ความดันค่อยๆเพิ่มขึ้นและไล่น้ำออกไป ในจังหวะนั้นเองเจ้าปลาหมึกก็โจมตีฐานอีกครั้ง แรงสั่นสะเทือน กระแทกเท็ดจนเขาล้มลงและหัวกระแทกพื้นจนสลบไป ความดันจึงค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น เพราะเขายังไม่ได้ปิดวาล์วนั่นเอง นอร์แมนและเบสจึงรีบไปที่ห้องควบคุม นอร์แมนหมุนวาล์วปิด แต่น้ำก็ยังรั่วอยู่ แล้วจังหวะนั้นเองเจ้าปลาหมึกก็จู่โจมฐานอีกครั้ง เมื่อคิดว่าเจ้าสัตว์ประหลาดคงไม่หยุดเล่นงานพวกเขา บานจึงบอกให้นอร์แมนดึงกระเดื่องสีเขียวที่เป็นระบบไฟแรงสูงป้องกันตัว แต่เบสก็ได้ห้ามไว้ เพราะถ้าดึงแล้วอาจจะเกิดไฟไหม้ได้ แต่นอร์แมนก็ดึงกระเดื่องขึ้นตามคำสั่งของบานทำให้แรงกระแทกนั้นหยุดลง แต่บานก็แจ้งว่ากำลังมีไฟไหม้เกิดขึ้นที่ห้องสื่อสาร ให้พวกเขารีบไปช่วยกันดับไฟ เท็ดนั้นได้สติขึ้นมาพอดี จึงไปช่วยกันดับไฟพร้อมนอร์แมนและเบส ในขณะที่กำลังวุ่นวายนั้นเอง ประตูฉุกเฉินก็เริ่มทยอยกันปิดลง บานได้เอากระเป๋าเข้าไปขัดไว้ไม่ให้ประตูปิด แต่ระหว่างที่เขากำลังลอดตัวผ่านประตูนั้น กระเป๋าก็ตกลงมาทำให้ประตูหนีบบานจนขาดเป็น2ท่อน ส่วนพวกนอร์แมนและเบสก็ไปช่วยกันดับไฟ เท็ดได้เข้ามาช่วย แต่กลับโดนหลังคาหล่นลงมาทับหัว เขาได้มองเห็นว่าไฟกำลังลามไปที่วัตถุไวไฟ จึงรีบตะโกนให้นอร์แมนหนีไป ซึ่งไม่นานนักก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น แต่หลังจากนั้นอยู่ๆไฟที่กำลังลุกท่วมนั้น ก็ได้ดับไปเองเฉยๆ หลังจากที่ไฟสงบลง นอร์แมนก็มานั่งคุยกับเจอรี่ เพื่อถามว่าใครเป็นคนดับไฟ จากนั้นเจอรี่ก็ถามกลับว่านอร์แมนชอบปลาหมึกยักษ์ไหม เขาสามารถพาพวกมันกลับมาได้อีกนะ แต่นอร์แมนบอกว่าไม่ต้องส่งมาแล้ว การนำพวกมันมาทำให้คนตายไปหลายคน ถ้านำมาอีกจะไม่เหลือคนมาเล่นกับเจอรี่แล้วนะ แต่แล้วจู่ๆเจ้าเอเลี่ยนก็พิมพ์กลับมาว่าให้หยุดเรียกมันว่าเจอรี่ นอร์แมนได้มาหาแฮร์รี่ที่กำลังอ่านหนังสือเรื่องใต้ทะเล 20,000 โยชน์อยู่ แฮร์รี่ยังไม่รู้ว่า Habitat ถูกโจมตี เขาบอกว่าเขาหลับไม่รู้เรื่องเลย นอร์แมนจึงบอกว่าบานและเท็ดตายแล้ว ตอนนี้ไม่มีคน run ที่นี่แล้ว และอากาศสำรองก็ใกล้จะหมดลง ในเวลานั้นเบสก็ได้เข้ามาพอดี เธอบอกว่าต้องไป reset เรือดำน้ำจิ๋ว ไม่เช่นนั้นมันจะลอยขึ้นไปบนผิวน้ำ นอร์แมนจึงอาสาจะออกไปเอง โดยก่อนไปเขาได้เรียกเบสเข้ามาคุยด้วย เป็นการส่วนตัว บอกว่าไม่อยากให้แฮร์รี่เข้าใกล้เรือดำน้ำ เพราะเขาสงสัยว่าแฮร์รี่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เบสจึงจะคอยดูนอร์แมนจากห้องควบคุมให้ นอร์แมนได้มาถึงเรือดำน้ำจิ๋วและทำการ reset เวลา ในขากลับ เขากลับพบว่ามีฟองอากาศรั่วจากท่ออากาศของเขา และหน้ากากของเขาก็เริ่มมัว เขาจึงติดต่อเบสเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เธอกลับไม่ตอบกลับมา ตัดมาที่ห้องควบคุม แฮร์รี่เป็นคนเห็นเหตุการณ์ และได้ยินนอร์แมน แฮร์รี่จึงบอกให้นอร์แมนอ้อมหินไปยัง airlock ด้านหลัง จนนอร์แมนสามารถกลับมายังฐานได้ แต่เมื่อเขากลับมาถึงบันได สิ่งมีชีวิตคล้ายงูทะเลก็เข้าจู่โจมเขา แต่สักพักมันก็หนีไปทำให้นอร์แมนกลับเข้ามายังฐาน Habitat ได้ แฮร์รี่ได้มาดูอาการของเขา และบอกว่าเขาหาเบสไม่เจอ แฮร์รี่และนอร์แมนเห็นภาพจากกล้องว่าเบสได้ใส่ชุดดำน้ำไปที่ยานอวกาศ เธอบอกว่าเธอออกมาหาอาหาร เพราะอาหารนั้นหมดแล้ว แต่แฮร์รี่ก็แย้งว่าอาหารยังเหลือตั้งเยอะ นอร์แมนก็เสริมว่าไปหาอาหารจากยานที่ตกมา 300 ปีเนี่ยนะ จากนั้นนอร์แมนก็บอกให้เธอกลับมาแล้วไปเจอกันที่ห้องครัว เมื่อมาถึงครัว เธอเปิดตู้อาหารดูแต่กลับพบว่ายังมีอาหารอยู่เต็มไปหมด แต่เธอก็ยังแย้งว่าก่อนหน้านี้เธอไม่เห็นอาหารเลย นอร์แมนจึงวินิจฉัยว่าเบสน่ะตอนนี้เสียสติไปแล้ว เพราะเธอสัญญาว่าจะคอยดูแลเขาตอนที่เขาออกไปยังเรือดำน้ำแต่เธอก็ทิ้งเขาไป เขาเกือบตายถ้าไม่ได้แฮร์รี่มาช่วย เบสจึงได้ถามแฮร์รี่ว่าไม่ได้บอกนอร์แมนใช่ไหมว่าอะไรอยู่ใน sphere แฮร์รี่จึงย้อนถามว่าแล้วเธอรู้ได้ยังไง นอร์แมนจึงเริ่มสงสัยและถามเบสว่าเบสก็เข้าไปใน sphere เหรอ แต่เธอก็ไม่ตอบคำถามและเดินหนีไป นอร์แมนได้ก้มลงเก็บหนังสือที่แฮร์รี่ทำตกไว้ แต่กลับพบว่าแฮร์รี่ก็กำลังอ่านหนังสือแบบเดียวกันอยู่ แถมเขายังพบว่ามีหนังสืออีกหลายเล่มเก็บไว้อยู่ในตู้ในแบบเดียวกัน นอร์แมนกลับมาถามเจอรี่ว่าอะไรอยู่ใน sphere แล้วยังเอาหนังสือมาถามเจอรี่อีกด้วย ว่าทำไมหลังหน้าที่ 87 มันถึงเป็นกระดาษเปล่า เจอรี่ก็ตอบกลับมาว่าให้เลิกเรียกเขาว่าเจอรี่ ต่อมานอร์แมนจึงได้ไปถอดรหัสใหม่ และก็ได้พบว่าชื่อที่ถูกต้องนั้นก็คือแฮร์รี่ ในขณะเดียวกันเบสก็ได้ดำน้ำออกมาตั้งระเบิด จากนั้นนอร์แมนก็มาคุยกับเบสว่าแฮร์รี่นั้นก็คือเจอรี่ แล้วก็เอาหนังสือให้เบสอ่านถึงหน้าที่ 87 ซึ่งเขียนถึงเรื่องราวของอสูรกายปลาหมึกยักษ์ และแฮร์รี่ก็เกลียดปลาหมึกเอามากๆ ดังนั้นพอแฮร์รี่อ่านถึงตรงนี้ เขาก็เลยกลัวจนไม่กล้าอ่านต่อ แล้วตอนที่แมงกะพรุนจู่โจม ตอนนั้นแฮร์รี่ก็นอนฝันอยู่ นอร์แมนจึงสรุปว่าการเข้าไปใน sphere ทำให้แฮร์รี่มีพลังในการเปลี่ยนจินตนาการให้กลายเป็นความจริง นอร์แมนและเบสจึงวางแผนทำให้แฮร์รี่หลับลึกและไม่ฝัน เบสจึงเอายาที่เธอติดตัวมาด้วยมาผสมเป็นยาฉีดเพื่อทำให้แฮร์รี่หลับ และพวกเขาก็ค่อยๆย่องเข้าไปหาแฮร์รี่ นอร์แมนกดตัวแฮร์รี่ไว้ ส่วนเบสก็ฉีดยาอย่างไวทำให้แฮร์รี่หลับไปในทันที พวกเขาได้กลับมาที่ห้องควบคุม และก็มีข้อมูลแจ้งเข้ามาว่า สภาพอากาศกลับมาเป็นปกติแล้ว และจะสามารถกลับขึ้นสู่ผิวน้ำได้ใน 6 ชั่วโมง ต่อมานอร์แมนได้มาแปรงฟันในห้องน้ำที่มีน้ำเจิ่งนอง ทันใดนั้น งูทะเลก็ว่ายน้ำที่ท่วมห้อง แล้วไต่เข้าไปในกางเกงของเขา เขาได้นอนลงไปดิ้นไปดิ้นมาและกรีดร้องด้วยความกลัว เบสได้รีบเข้ามาและจับงูทะเลออกจากตัวเขา พร้อมทั้งบอกว่ามันเป็นงูชนิดที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก แล้วเบสก็บอกให้นอร์แมนไปที่ห้องแลบ แต่พอเขาเข้าไปแล้ว เธอก็ล็อกห้องขังเขาเอาไว้ แล้วเธอก็ไปยังห้องควบคุม เธอพูดกับนอร์แมนผ่านกล้องว่า เขาเป็นคนทำให้งูทะเลมีตัวตนขึ้นมา แล้วเบสก็บอกให้นอร์แมนเอาเข็มฉีดยาที่วางไว้บนโต๊ะมาฉีดกับตัวเอง ซึ่งเป็นยาเดียวกันกับที่ฉีดให้กับแฮร์รี่ เพราะนอร์แมนทำให้สิ่งที่เขากลัวมีตัวตนขึ้นมา ตอนแรกก็แมงกะพรุน ตอนนี้ก็งู ส่วนปลาหมึกนั้นเป็นของแฮร์รี่ แต่ตอนนี้เขาหลับไปแล้ว มันจึงไม่มา นอร์แมนได้ยืนยันว่าเขาไม่ได้เข้าไปใน sphere เบสจึงได้ให้เขาดูขวดโหลที่เธอใส่งูเอาไว้ แล้วงูก็หายไปต่อหน้าต่อตาเธอ เบสจึงได้เริ่มดูดแก๊สออกไปจากห้องทำให้น้ำเข้ามาท่วมห้อง นอร์แมนได้ดำน้ำลงไปเอาเครื่องออกซิเจนแบบพกพา แล้วก็ไปเปิดประตูออกไปใต้ทะเล แล้วว่ายน้ำกลับเข้ามายัง habitat อีกทางหนึ่ง นอร์แมนได้กลับเข้ามาหาเบสอีกครั้ง และพบว่าเธอกำลังร้องไห้เสียใจ เพราะกลัวว่าเธออาจจะทำให้นอร์แมนต้องตาย นอร์แมนจึงถามอีกครั้งว่าเบสได้เข้าไปใน sphere หรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นเองแฮร์รี่ก็ตื่นขึ้นมาพอดี และก็ได้ถามว่าวางยาเขาทำไม นอร์แมนจึงสรุปว่าที่ทำแบบนี้ไป เพราะทุกคนเนี่ยได้เข้าไปในสเฟียร์ทำให้ทุกอย่างที่พวกเขารู้สึกและคิดได้กลายเป็นจริงขึ้นมานอร์แมนสันนิษฐานว่ามนุษย์อวกาศที่พวกเขาพบในยานนั้นก็เข้าไปในสเฟียร์ทีละคนแล้วก็เกิดอาการกลัวกันเองขึ้นมาทุกทีจนฆ่ากันตายและพวกเราก็อาจจะกำลังจะเป็นแบบนั้นในเวลานั้นเองก็มีเสียงแจ้งเตือนว่าให้รีบออกจากพื้นที่ระเบิดกำลังจะทำงานในอีก13นาทีซึ่งเบสก็ได้ยอมรับว่าเธอเป็นคนไปตั้งระเบิดเองเพราะบางส่วนในใจของเธออาจต้องการที่จะตายพวกเขาจึงรีบไปยังเรือดำน้ำจิ๋วกันแต่พอไปถึงเรือดำน้ำพวกเขากลับพบว่าตัวเองติดอยู่ในยานอวกาศซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นภาพลวงตาของแฮร์รี่นอร์แมนจึงตั้งสติแล้วหาปุ่มสีแดงซึ่งเป็นปุ่มสตาร์ทของเรือดำน้ำทำให้มันเริ่มออกตัวได้แต่แฮร์รี่ก็กลัวว่าพวกเขาอาจเคลื่อนที่ช้าเกินไปเพราะการระเบิดใต้น้ำจะทำให้เกิดวังวนที่จะดูดพวกเขากลับเข้าไปจากนั้นระเบิดก็ทำงานเรือดำน้ำของพวกเขาโดนคลื่นกระแทกที่เกิดจากแรงระเบิดแต่ก็สามารถหนีขึ้นมาบนผิวน้ำได้สำเร็จแล้วพวกเขาก็ถูกปาตัวเข้าไปยังห้องปรับความดันหลังจากนั้นเบสก็ถามขึ้นมาว่าเราจะเล่าเรื่องให้พวกทหารฟังได้ยังไงเธอไม่แน่ใจว่าจะไว้ใจพวกนั้นได้หรือเปล่าถ้าพวกเขายังมีอำนาจของสเฟียร์อยู่จะทำยังไงกับมันเธอไม่อยากให้สเฟียร์ตกอยู่ในมือของคนผิดแฮร์รี่จึงบอกว่าพวกเขาสามารถใช้พลังของสเฟียร์ทำให้ลืมสิ่งที่ค้นพบขึ้นมาได้แต่นอร์แมนก็ยังลังเลว่านี่เป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พวกเราจะลบมันทิ้งเหรอสเฟียร์เปรียบเสมือนของขวัญวิเศษที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการกลายเป็นจริงได้แต่แฮร์รี่ก็สรุปว่ามนุษย์ยังไม่พร้อมกับพลังแบบนี้จากนั้นพวกเขาก็จับมือกันหลับตาและตกลงที่จะลืมเรื่องของสเฟียร์และทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นทันใดนั้นสเฟียร์ก็ลอยขึ้นมาจากมหาสมุทรไปยังท้องฟ้าและเมื่อพวกเขาลืมตาขึ้นก็งุนงงว่ามายืนจับมือกันทำไมแล้วหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับภาพยนตร์เรื่องสเฟียร์ในปี 1998 ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 6.1 คะแนนได้รับคะแนนในเกณฑ์มะเขือเทศเน่าจากเว็บ Rotten Tomatoes ไปที่ 11% ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ